อ่ะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็อยู่กับ Bedwars นะฮะใน อี พี ที่สิบห้ากันแล้วนะฮะโอเคอัดต่อจากเมื่อกี้เลย <laughs> มันจบไปนะฮะไม่ part อี พี ที่แล้วนะฮะโอเค เอ็น พี ซี อยู่ไหนวะ อยู่ในรถหรือเปล่านายไม่ใช่นะฮะ อยู่ข้างในนี่เห็นไหม ตัวก็โคตรจะใหญ่นะฮะ ไม่เห็นกระบาละ โอเคเอาไม้เทนนิสกูมาก่อน อ่าเอาอะไรอีก ไม่รู้เหมือนกันเอาอาหารดีกว่า แล้วเหล็กอยู่ไหนอะ ต่อไปกลางก่อนดีกว่า เหล็กนี่ จู้จู้ เยี่ยมเลยนะ โอ้ฝั่งเราต่อไปไวมากนะฮะต่อไปอย่างนี้เหมือนเหมือนมีลางสังหรณ์มันจะตายนะฮะ <laughs> เลย เออแล้วก็ลืมบอกอีกแล้วว่าด่านนี้นะฮะมันเล่นด่านชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ด่านนี้มันเล่นทั้งหมดสี่ทีมนะครับทีมละสามคนแต่ว่าทีมเรามีแค่สองคนเองนะฮะ เฮ้ย ใหม่มั่งใหม่มั่งโอ้ซาร่า ไม่ไม่ไม่ ก่อนกูหนีก่อน มาไหม ไม่ มามาดิ มาดิมาดิ โอ้โหไปเร็วไป เร็ว ไปเร็ว แอะอ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไงมันมีทองอยู่ข้างในฐานนี่นะ โอ้โหตีมันตีมันแล้ว ตีมันตายยัง มันกลับไปแล้ว มันมีทองในฐานนี่วะ โอเค มันไม่ปิวอะไม้เทนนิส แม่งหมดอายุหรือเปล่าวะ ใครทักกาลิน่ามา ช่างมันอย่าไปสนใจเลย ขอเล่นแป๊บหนึ่ง นี่ มาใครดึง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  โอเคมาเราไปกลางก่อนดีกว่า เมื่อกี้โดนบุกอย่างหนักนะฮะ เริ่มมาขามึงละ มาดิตัวเลยมาดิเกโก้ก็เชีย อุ้ย ต่อดิต่อดิต่อดิ ไปแล้ว เนี่ย ไปแล้ว โจโจโจแม่งมีฮานู โอ้โหเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ ทำไมกูกากจังนะฮะ โอเคช่างมัน โอเคเดี๋ยวผมต้อง save save ของหน่อยละ ผมอยากรู้ว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไรวะ ไอ้ด้านข้างเนี่ยมันคือเหล็กหรือเปล่า ใช่หรอกผมจะได้ต่อไปไง เฮ้ยน่าจะเป็นเหล็กนั่นแหละรู้ต่อไปดีกว่า เผื่อมีเหล็กใช้ไง เหล็กในฐานมันออกช้านะ ด่านนี้น่าจะจบยากเหมือนกันนะแมปมันใหญ่ เหล็กนี่ว้าวโอ้โหเยอะชิบหาย เยี่ยมไปเลยซาร่าอเมริกา ไม่มีใครอยู่กลางอ่ะ กูไปก่อน กูเอาก่อน โอ้ โอ้ว้าโอ้ว้า ไปแล้วไม่ได้แดกกูหรอก กูได้สายวิ่งเลยนะ เงียบ อาชีพเก่านะ วิ่งราวซับไม่ใช่ไม่ใช่ละ โอเคเอาธนูก่อน ใครทักมาอย่าเพิ่งเดเล่นอยู่นะ เด็กไม่ตั้งเยอะเลย เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีคนมากนายไปกันไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอาของก่อน เรียบร้อย มีคนมาไหม เออนั่นแหละเอาตรงนั้นออกก็ได้ไปได้ดู โอเคเตรียมพร้อมแน่ ไหมนะมีคนมา เดี๋ยวเราช่วยช่วย ไหนวะไม่มีใครเลยไม่อยู่ตั้งไกลนะ อันนี้แม่งอยู่กลางว่ะ เดี๋ยวเราทำกล่องดีกว่า ไม้ชนิดอย่าลืม คิดจะลืมคิดถึงคิดไม่ใช่ เป็นคนหนาด้วย <laughs> อ่ะ เดี๋ยววันแรกก็แวะมาเซเว่นอีเลเว่น ตัง สีอื่นแม่งไม่คิดจะบุกเลยเหรอช่วยเราหน่อยก็ได้ เออไม่เงินไม่ทำไมเอ้ยจะเอ้ย อ้าวหอ พ้องเป็น assassin หรือเปล่าวะ โอ้โหแม่งยิงไม่โดน โอ้โหกระจอกนะ รู้จักรู้จักรู้จักป่ะ Mocking Jay เออ <laughs> ดูหนังมากไปหรือเปล่านะ อันนี้มันต้องเสียนธนูแบบนี้อ้อไม่โดนเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โห คนธนูหรือเปล่ายิงกันจัง คือคือกูต่อให้มึงเอาเหล็กใช่ไหม ไม่เป็นไร ถ้าเราหามเนี่ย นี่มันคืออะไรวะ อืมกูอ่านไม่ออกนะ ภาษาแล้วมัน <laughs> หรือว่าไม่ใช่ตัวอักษรนะ เดี๋ยวกูไปหาขึ้นยานแป๊บ <laughs> มาเลย <laughs> มันยาอ่อนที่ไป ไง ไม่ได้ว่ะมันคนนั่น ยิงจังเลย โอ้โหไอรอนแมนแล้ว ไม่ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเอ้าทำไมยิงไม่โดนวะ ยิงแม่งเลย ยิงแม่งยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย โอ้โหกูบล็อกดิควายไม่แดกกูหรอก ควายไม่แดกกูหรอกเงี้ย มาว่ะโอ้โหมันทุกอย่างนี้เลยเหรอ โห มึงจะเผาบ้านกูเถอะ งานหยาบแล้วกู ไม่ไม่มีที่ขุด เงี้ย โอเอ เฮ้ยไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ ให้มันก่อนบอกว่ะ ควายไม่แดกกูหรอกตกดิควาย เงี้ย รู้จักปะ อุ้ย โอ้ดูอย่างเงี้ยด้วย ผมว่าผมต้องเอาบล็อกนี้ออกว่ะ ยิงจังเลย มึงก็ยิงจังเลย มึงนึกว่ากูเป็นจุลินทรีย์หรือมึงจะแทรกตัวออกไประหว่างบล็อกได้ เงี้ยมึงไม่ได้แดกกูหรอก ยิงเถอะ โดนแน่วะ โดนจู่โจมแล้ว โดนจู่โจมแล้ว กูต้องช่วยดิงานนี้ ยิงกูเป็น โดนได้ไงวะ ยิงกูเป็นจุลินทรีย์เลย กูอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย ไม่มั้ง มาแล้วไอ้คนนั้นมาแล้ว โอ้ มึงเป็นไอรอนแมนมึงยิงกันจังเลย มึงยิงกูโดนได้ไงวะ อันนั้นคนแค้นมาก <laughs> ที่เรายิงมันตกเนี่ย โอเค กูรอมึงหรือเปล่าร้องเพลงรอได้ไหม แล้วไปแล้วโอเคแดงแทรกตัวแล้ว แดงแทรกตัวอย่างนี้เราก็ยิงแม่งเลย ยิงไม่โดนเหรอ มึงมีเป้าเดียววะ กูแม่งต้องยิง แดงแม่งยิงเลย กูช่วยกูช่วยกูช่วยมึงยิงจังๆเลย อะไรหนู อะไรหนูอะไรหนูอะไรหนู อะไรหนูอะไรหนูอะไรหนู อืมอะไรหนู ไม่มันเลย เดี๋ยวเราจะเอาอะไรไปสู้มันดี ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง เดี๋ยวกัน รอนเพลินมันก็ยิงจังเลยธนูไม่หมดเลยวะ ระวังนะนาย เรา ชำนาญเรื่องนี้แล้ว กูยิงสกัดให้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  กูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้เออกูยิงให้มึงไปเลย กูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้ กู ตาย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  เนี่ยจะตายวะ โอ้โห โอ้ โอเคเรามีทางแล้วนะฮะ ทุกเนียน โอ้โหไม่ตายว่ะ เชี่ยดาบมันโหดว่ะ จริงดาบมันโหดจริง เฮ้ยเฮ้ยแม่งเหมือนทำอะไรสักอย่างแหละ วู้ <laughs> ถอเล็กไม่ แหละ โอเคแค่นี้ก็พร้อมแล้วนะ บุกกันดีกว่า ตำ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 โอ้โห ไปปลูกข้าวหรือเปล่านาย กว้างชิบหาย ถ้าเราชี้ไปมันจะเห็นไหมวะ ผมว่าไม่น่าจะเห็นวะ อุ้ยอะไรวะอะไรวะมันคืออะไรวะวู้วู้วู้สุดยอดคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันทีเนี่ยมันเท่เฉยนะ เนี่ย จริงไป แดงมาแล้วว่ะ เราต้องส่งสัญญาณกับแดงก่อนอู้อู้หน้ากูเลยหน้ากูเลย อู้ ไก่ส่งสัญญาณกับแดง แดงมึงเห็นกูหรือเปล่าเงี้ย ที่แน่ๆน้ำเงินมันเห็นเราอะ อ่ะเราส่งสัญญาณไปหาแดงก่อน เยี่ยมรู้แล้วว่ะไม่ตีกูได้ไหม โอเคโอเค ไอสัตว์เนี่ยบอกเมื่อมึงทีมไอ้เหี้ย มึงเข้าใจกูไหมมึงเข้าใจภาษา มึงเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยกูกูยิงจริงนะ มึงมาดิ กูไปทีมแม่งก็ได้ อู้ โอ้ยยังหาไม่ได้มาวะชิบหายละ กลับไปหาเอาเอาอาหารก่อน กูบอกว่าทีมแม่งไม่ทีมละกูเริ่มรำคาญแดงคน <laughs> กูเริ่มรำคาญแดงอะเฮ้ยน้ำเงินหายไปกันหมดทีมวะ โอ้เชส เดี๋ยวแค่นี้ละเราก็จะสู้นะ มีเราทั้งคนอ่ะไม่ต้องกลัวอะไรหรอกแน่ถึงเราจะมีคนที่น้อยกว่าแต่เราก็แพ้แน่นอน <laughs> ขอขอขอ ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกผมเอายาเว้ย สวิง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  ขอโทษนะนายเราจำเป็นจริงๆนะ เราจะไม่ตายแน่นอนเชื่อเราเถอะ โอ้ยนี่ไงเรายิงโดนเรายิงโดนนายเละ เละ เอาแกะไปไหมนาย อู้จะตายจะตายจะตาย อู้ โอเคเดี๋ยวเราไปเอา ยาก่อน ยาของเรายาของเรา โอเค แดงมันมีตัวอยู่ตรงนี้ เราจะไม่ตายนายบอกแล้วว้า เราจะไม่ตายนายบอกแล้วเราจะไม่ตายเราจะไม่ตายเราจะไม่ตายโอเคมาเยี่ยม เราจะไม่มีที่ขุดเราจะไม่มีที่ขุด เราจะไม่มีที่ขุด อู้อู้อู้ อู้เมื่อไหร่มันจะหายมึน อู้หายแล้ว อู้อู้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เราจะไม่เราจะไม่ยอมเราจะไม่ยอมเออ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 แม่งมืดเกินวะ <laughs> I'm sorry นาย เอาอะไรเราก็บุกกลางแล้วเราก็บวก เราคุมกลางเลยเราคุมกลางเลยไปคุมกลางดิคุมกลาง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  กลางดิมึงไม่กลางอ่ะเร็ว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  เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเราแล้วเว้ยเออนับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดไม่ใช่ โอเค ทองเอาเหล็กนี่เหล็กน่าจะเยอะโอ้โหเยอะมากครับ เหล็ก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 เด็กเหล็กเหล็กเยอะมากครับเออ ตอนนี้เราเสียเปรียบด้านกำลังพลนะที่เรามีน้อยกว่า แต่หัวใจนี่เราเกินร้อยนะฮะ เงี้ยหรือเปล่า เรียบร้อย <laughs> พี่เป็นเฮียอะไรครับพี่ โอเค โอเคป่ะบุกกันเถอะ ไม่บุกอ่ะเมื่อกี้พวกเราไม่บุกอ่ะ แดงแม่งโหดอ่ะ ไหนวะอู้ อู้เกือบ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  ใส่กับมึงอย่างนี้เลย อืม เออเรียบร้อยฮะ ไม่แดกกูหรอก งานนี้ พี่กินหมูเลยครับ โอเคกูคุมกลางแล้ว แล้วเตียงมันอยู่ไหนวะ เออ มันคงไม่มีกับดักรอบสองนะ ยิง อู้จะตายแล้วจ้ะจะตายแล้ว อู้ทำไมไม่ตายวะไอ้เชี่ยชิบหายแล้ว แพ้แน่นอน เออจะเออจะโอเค อย่าทำอย่างนั้นไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำอย่างนี้ให้ใคร กูตายแล้วนอนอู้ อู้ ไปละ กูต้องตายแน่นอนกูต้องตายแน่นอน ไม่ เขาจะจบไหมเขา เขาจะจบไหมผมว่าเตียงผมไปแหละเออ เขาจะจบได้หรือเปล่า สู้ต่อไปทาเคชิ มันยังหัวเราะได้อยู่อื้อเตียงเราไปแล้วนะฮะ ก็อย่าไปวอลลี่ ก็อย่าไปวอลลี่ ถึงเตียงเราจะไปแล้วก็อย่าไปวอลลี่ ก่อนที่ฟ็อกมันจะมานะ เราต้องรีบๆก่อน มาหรือเปล่า ยังไม่มาใช่ไหม เคลียร์อะไรอีกวะ อย่าแม่งหมดเลย ไหนๆเราก็จะตายห่าละ ไม่มีเรื่องเสียแล้ว ไม่ อะไรแม่งขึ้นวะ มันมาแล้วว่ะมันเห็นแล้วว่ะ กูจะไม่ยอมตายอยู่ที่นี่กูจะบุกเมือง อ้าวทองหาย กูจะไปเผาบ้านมึง จะมาหาพี่มึงตายจะไปเผาบ้านมึง จะไปเผาบ้านมึงไม่ตกด้วยกูงอนน่ะ <laughs> กูจะไปเผาบ้านมึงกูจะยิงแม่งมึง กูจะไปเผาบ้านมึงเออไม่ตายด้วย จะเผาบ้านมึง กูงอนมึงอ่ะกูงอนมึงกูงอนมึงกูงอนมึงตกไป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 กูงอนมึงอ่ะ กูยังงอนมึงมึงเผาบ้านกูมึงเผาบ้านกูอ้าวกูไม่มีที่ขุด งอนไง ช่างมึงเถอะ <laughs> กูจะบุกฐานมึงละ กูจะบุกฐานมึงกูจะบุกฐานมึงกูจะบุกฐานมึง กูจะบุกฐานมึงกูจะบุกฐานมึงจะบุกฐานมึง จะเอาฐานมึงกูจะบุกฐานมึงกูจะบุกฐานมึงกูจะบุกฐานมึงกูด้วยเกียรติของสุขเสียกูจะบุกฐานมึง เพราะมึงบุกฐานกู ตีแม่งเลยตีแม่งเลย ไม่เหลือเลยเลย ไม่เหลือเลยเลยไม่เหลือเลยไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือเลยเลยไม่เหลือไม่เหลือเลยเลย ไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือไม่เหลืออะไรเลย จะตีกูทำไมเยอะแยะ ตีกูทำไมเยอะแยะ จะบุกฐานมึง ไม่สนแหละจะตีฐานมึงตีฐานมึงได้แล้วเย้ เงี้ย ตีกูทำไมตีฐานกูทำไมกูอยู่เดียวกูลุยเดียวกูก็ทำมึงได้เออรู้จักป่ะ ก่อนดีไปละ เฮ้ยเหลือกี่ตัววะสองตัว อะไรอะทำอะไรอะ ว้า ว้า อ้าวตกไปแล้ว ทำไรยิงคนแม่งจากด้านหลังนั่นแหละ กูอยู่คนเดียวแม่งก็ไม่เว้น ไม่เห็นไม่เห็นจริงๆ เก็บทองไหม เนี่ย กูรู้ละ ไม่เกลียนกูไม่เกลียนนี่ไม่ใช่กูหรอก ไปเลย ไปไหนก็ไป <laughs> กูอยู่เข้าใกล้มึงจะระเบิดไหมวะ เฮ้ยเราทำอะไรวะ ไปแล้วไปแล้ว ชิบไปก่อนชิบไปก่อน ระเบิด ทาทาซีนอน เกี่ยวไหม ผมเริ่มเครียดละ เฮ้ยจะเอาทำแม่ มันสะใจที่สุด ถ้ามันระเบิดใส่เราตายทำไง <laughs> โอเคถึงเราจะอยู่คนเดียวแต่เราก็ บุกเดียวได้ไปไหนแล้ววะ ไปไหนละ ไปเลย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  คงไม่มากูได้ไหมไปเลยแม่งไปแล้ว <laughs> ถูกข้างล่างแล้วโอเคก็นะฮะวันนี้ชนะนะฮะโอ้ชนะแบบ ด้วยความสามารถทั้งหมดที่มีนะฮะ จี จี ด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายนะฮะเจอในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ เยี่ยม <laughs> โอเคไปละไปละ